นะ นอยวันนี้นะครับฟันไปที่8นะเน้น85และ89วิ่งรูด8นะครับเน้นปกติและ VIP นะฟังอีกครั้ง เน้นฮานอยปกติและ VIP นะครับเน้นปกติและ VIP แต่ว่าบางที พิเศษมันก็ไปได้เด้อบางคนอาจจะไม่เข้าใจถ้าพิเศษในสูตรนี้ถ้าเป็นสูตรของพิเศษก็คือ5เด้อ นะมันเป็นไปได้ที่จะ85ถ้าจะล่าก็เป็นล่าไป85 58ได้หรือรูด5ในพิเศษได้ พิเศษกับ VIP มันจะมาตัวเดียวกันมันอาจจะมา85 VIP หรือ พิเศษนะครับส่วนสูตรตรงๆของมันก็คือ89ในส่วนของปกติ และก็มาเป็น VIP ได้นะก็เลยเอาสูตรที่มีความเป็นไปได้ ของมัน นะตั้งแต่ฮานอยมันมี2หน่อยคือปกติและ VIP นั่นแหละตั้งแต่ก่อนโควิดรอบแรกก็คือ ตัวนี้นะครับ ลาววันนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เอา นะครับ วิ่งรูด3วิ่งรูด3จ้าเน้น37 43โอ้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเรื่องอะไรเมื่อกี้นะครับไปออกรถมาใหม่ <laughs> นะกุญแจรถเบอร์37ถ้าออกเมื่อวันหวยออกไปจองเนี่ยก็คือเขาตรงๆนะครับออก37เนี่ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเนี่ย ตรงกับเลขกุญแจรถไปเพิ่งเอามาเมื่อกี้ ช่วงก่อนเที่ยงนี่เด้อนี่ มอเตอร์ไซค์ ออกรถยนต์วันหวยออก นะไปต่อพาพรบนะก็เลยไป ดูคันนี้มัน37นี่แหละนะครับ ก็เลยบอกว่าถึงรัฐบาลตัวเด่นเอาบ่เนาะ <laughs> ใครเอารัฐบาลเด่นรัฐบาลพิมพ์มาคันว่าเอาก็ล่อชุดเต็มหลังวัน นี้วันที่8สักประมาณวันที่10เซเว่นเขาเปิด10 11 12นะครับ ก่อน จะไปรัฐบาลนะงวดที่แล้วนะขอดู FC ตัวจริงใครได้ จาก ของอาจารย์มั่งนะครับในชุด ตัวนี้นะ ก็บอกนะ1ล่างก็คือล่าง นะครับคือ3คือล่างแต่อาจารย์เอาไปใส่ขั้นบนไว้เพราะมันเป็นตัวเน้นนะครับบางทีมันก็ไปบนใดคือกัน ให้สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวคือตัวเน้นนะก็จะบอกอาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์จะเล่นอยู่4หางก็คือ36 37และ16 17ส่วน12เป็นวันเกิดตัวเองก็เลยเอามาใส่นะ ก็เล่นทุกหางประจำ วันอังคารที่1ตุลาคม ออกวันอังคาร นะครับ ซื้อ36แต่มอง แต่ละบุคคลเนาะ ที่แล้วตัวเด่นนะครับให้1และ3นะครับ3 1บน3ล่างนะเข้าวินล่าง37งวดนี้นะครับนะ เป็นตัวเด่นตัวนี้ มักว่าพี่น้องอยู่ใน2ตัวนี้แหละ นะมักจังไดก็ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่ขอให้มีเลขพวกนี้ติดเด้อ บอกไว้ก่อน นะครับประจำวันอังคารที่10ตุลาคม67เอายำๆไปก่อน ส่วนชุดเต็มเดี๋ยวก่อน นะครับ ก็แนวทางไทยหน่อยครับอันนี้แหละนะครับ คุณบีมนะนี่แหละแนวทาง เป็นแนวทางที่ท่านให้คำว่าแนวทางก็คือพ่อเห็นในสก้อนเนาะ เพราะว่า ข้างแรมเนาะ ข้างแรม14ค่ำเดือน10ประจำวันอังคารนะ คราวที่แล้วก็เป็นข้างขึ้น ออกวันจันทร์กมที่17ซื้อ1เนาะเป็นไกด์เวลาเขาหมักตัวใดก็เอามาจับใส่เอาแต่พอไปใส่ไฟฟ้ามันจะได้ตัวละ3หาง อยากจะให้เยอะไม่ได้เพราะว่าเด่นหนึ่งตัวให้ได้แค่3หาง นะครับแต่มันก็คุ้มแล้วล่ะทำชุดนี้คุ้มเลย นะเดี๋ยวค่อยพอกันได้ทำเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวสื่อก่อน <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ปล่อย